เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ใครเคยเห็นน้องแมวกินนี่บ้างคะ อันนี้เป็นหญ้าแพรกใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกัญชาแมวค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะขอค่ะนะคะ ทั้งหมาทั้งแมวก็ชอบทานค่ะ นี่ค่ะ เขาทานกันสองตัวอย่างอร็ดอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาที่เล่นเขาออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้องแมวและน้องหมาชอบทานหญ้าแพรกใหญ่ จะเอามาสองอันค่ะ อันแดงๆ ก้านแดงๆนั้นเป็นหญ้าแพรกเล็ก อันใบๆที่เขาทานอยู่เนี่ย เป็นหญ้าแพรกใหญ่ค่ะ เป็นสรรพคุณแก้ปวดท้องเนาะ เป็นสมุนไพรไทย แก้ปวดท้อง แก้ละได้หลายๆโรคตามงานวิจัยที่บอกมานะเพื่อนๆค่ะ เราไม่แน่ ที่เราเคยพูดกันไว้ สรรพคุณของหญ้าแพรกไทยตามงานวิจัยที่บอกไว้อะค่ะเพื่อนๆ เราเคยลงคลิปไปแล้วหลายรอบ เป็นหญ้าแพรกใหญ่กับหญ้าแพรกเล็กค่ะ นี่ค่ะ หญ้าแพรกเล็กเป็นใบเล็กๆแบบนี้ ก้านสีแดง และอันนี้เป็นก้านสีขาวค่ะ เป็นหญ้าแพรกใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรไทย นี่ค่ะ เรามีอยู่สองตัว น้องหมาตัวชิวาว่าตัวหนึ่งอายุมากแล้ว 16 ขวบแล้ว แล้วก็น้องแมว 3 ขวบค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขาไม่สบายเขาก็จะขอเราแบบเนี้ยเนาะ วันธรรมดาเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปเก็บให้เขา ก็ได้เก็บได้แค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ และนี่ค่ะ รากกัญชาแมว ตอนนี้น้องน่าจะไม่ได้ปวดท้อง น้องแค่อาจจะอึดอัดเฉยๆ ก็เลยยังไม่ได้ทาน ถ้าปกติน้องจะชอบทานกัญชาแมวมากเลยค่ะ แต่นี่น้องทานกันแต่หญ้าค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดู น้องจียอน หมาแก่ ชิวาว่าแก่ ก็ชอบทานค่ะ แล้วก็นู่นค่ะ น้องเหนียนเนียน น้องแมวค่ะ ขอใหญ่เลย ทานใหญ่เลยค่ะ สมุนไพรไทยที่ถูกลืมค่ะ สมัยเด็กๆเราจำได้หญ้าแพรกเนี่ยค่ะ พ่อกับแม่เคยเอาถอนต้นมาต้มให้เราทานตอนเวลาเราปวดท้องประจำเดือนหรือปวดท้องเมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบท้องอืดๆ เหมือนกับมีสรรพคุณแบบอะไรนะ สลายนิ่วด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ไปแล้วกินแล้วอิ่มแล้วค่ะ น้องแมวนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องแมวแมว น้องแมวแมวไปแล้ว น้องหมาหมายังกินอยู่เนาะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาชมคลิปค่ะ